สวัสดีค่ะทุกคน เช้าวันที่ 1 กุมภาพันธ์เนาะค่ะเนาะ ขอให้มีโชคทุกท่านนะคะ <coughs> เป็นไงพี่น้องเฮ็ดกับข้าวเช้ากันเลยยัง มื้อนี้ยายาทำเสร็จแล้วค่ะทุกคน ทำเมนูอาหารผัดบวบใส่หมูค่ะ <coughs> สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ ข้าวก็หุงเสร็จแล้วค่ะ เห็นบ่ เตรียมพร้อมที่รอใส่บาตรกับข้าวก็แล้วค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทักทายกันนะคะ เจอหน้านานยายากับเปิด YouTube ก็สิบ่ถืกแล้วเด้พี่น้อง ลืม นี่คือ โอ้ มันสิ 6 โมงเช้าแล้วตอนนี้ มื้อนี้วันเสาร์ให้สุขสมหวังทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ร่ำให้รวยมีเงินทองนะคะ โอ้ย <coughs> ยายาสิเตรียมของใส่บาตรก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพระเพิ่นก็สิมาแต่เช้า มาแต่เช้าเลย ลง YouTube ดูสักหน่อยก่อนนะคะ เตรียมของใส่บาตรก่อนพี่น้องเอ้ย เช้าวันเสาร์สุขสันต์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเช้าวันหยุด ให้พักผ่อนกับครอบครัวมีความสุข กินข้าวกินน้ำกินปลานำกัน พระเพิ่นมาสององค์พี่น้อง บ่มาหลาย พระมาสององค์ มื้อนี้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะพี่น้องเนาะ วันหยุด ทุกคนหลานลูกเต้าก็บ่ได้ไปโรงเรียน <coughs> เป็นหยังหลายดอกพี่น้องก็ มีข้าว แล้วก็ตักกับข้าวใส่บาตร สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทักทายกันนะคะ โอ้ยถ้ายายาฮู้กติกายายาก็สิไล่ซุมื้อล่ะพี่น้อง ยายาบ่ฮู้กติกาเฮ็ดหยังก็บ่เป็นพี่น้องเว้าซื่อๆ บ่รู้หยังเด้นี่เฮ็ดไปซื่อๆเด้พี่น้องเนี่ย จักเพิ่นเป็นจั่งใด ก็ย้อนผู้สูงอายุเนาะพี่น้องเฮ็ดหยังก็บ่เป็นเว้าซะซื่อๆ เปิดใช้งานก็บ่เป็นอิหยังก็บ่เป็นพี่น้อง <coughs> โอ้ บางทีก็ลิโตนซาดเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ สงสารเจ้าของ ผัดบวบใส่หมูพี่น้องใส่ไข่ ได้แล้วค่ะกับข้าวใส่บาตรพี่น้อง มันบ่ต้องไปซื้อดอกเฮ็ดเอา ซื้อมาทำอาหารเอาปรุงร้อนๆ <coughs> จักสิเฮ็ดจั่งใดยายก็เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ลง วิดีโอจักเที่ย เห็นแต่ผู้นี้เพิ่นว่าเพิ่นผ่านแล้วนั่นผ่านแล้วโสก็บ่ฮู้เรื่องอิหยังเนาะ ก็ลงไปพี่น้อง
เตรียมของใส่บาตรแล้วนี่
เตรียมตัว
ไปเอาส้มปลาไปไหนเนี่ย
ในพระเข่าอันเด้ นี่จะเตรียมน้ำไว้ทายาทนั่นตัว
ส้มปลาไหม
อยู่ในตู้พุ่นน่ะส้มปลาบ่ทันได้เปลี่ยนอยู่ ทันเปลี่ยนอยู่บ่มื้อเดี๋ยวนึง
ว้ายว่ามันเป็นดอกตากแดดอีกจักมื้อนึง
ติ มื้อนี้ก็ต้องไปตากแดดได้ส้มปลาได้15ห่อพี่น้อง <coughs> ทำส้มปลาได้15ห่อ
โอ้ย
เจาะน้ำแก้วใส่ขวดก่อน ยังเย็นอยู่พี่น้องอากาศก็ได้ ปีนี้ก็รู้สึกว่าหนาวโดนเนาะ หนาวโดนหนาวนาน ทำบุญวันนี้ขอให้โชคดีพี่น้อง ทำบุญรับโชคก่อนเด้อ ขอให้มีโชคคนน่ะฟังเสียงไก่ลูกพี่น้องฮ้องโจ๊กเจ๊กโจ๊กเจ๊กตื่นขึ้น ธรรมชาติเขาขัน ได้แล้วกับข้าวใส่บาตรพี่น้อง รู้สึกสบาย เดี๋ยวยาบ่ขยันไลฟ์สดคือเพิ่นพี่น้อง บ่ขยันไลฟ์สดนั่งนานๆบ่ได้พี่น้อง <coughs> นั่งโดนๆเป็นลม ตั้งแต่ปีใหม่ยายก็บ่เคยมาไลฟ์สด เดินหากิโลบ่ถึงดอกพี่น้อง ก็สร้างมันเถอะเนาะ ช่องของเราเราก็ทำไป เฮาบ่เก่งคือเพิ่น เฮาบ่ฮู้ แล้วคนเพิ่นว่า โอ้ย ผ่านแล้วเด้อ ได้เงินแล้วซั่น โอ้ย ดีใจนำหลายๆเด้อพี่น้องได้เงินก็ได้ ขอให้ร่ำให้รวย ร่ำรวยเงินทองทุกท่าน ยายก็ล้างแต่หน้าพี่น้องบ่ทันได้ฟอกสบู่หน้าซ้ำ เมื่อวานนี้ห่อส้มปลาพี่น้อง ได้15ห่อหมกพ่อใหญ่ไปหาก็เลยเฮ็ดห่อส้ม แต่ว่าก็สิบ่ทันได้เป็นดอก ลองมาเปิดเบิ่งกันนะที่เป็นจั่งใด มันสิเป็นน่ารับประทานบ่ทุกคน โอ้ เป็นตากินอยู่เด้เนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ภาษาบ้านเฮาก็เรียกว่าแช่นโจ้โก้ล่ะพี่น้อง หอมแล้วพี่น้อง แคน โอ้ย น่ากินแท้ ร้อยจากมื้อก็นอไปตากแดดมื้อนี้ เพราะว่าอากาศเย็นมันก็นานเป็น ก็น่าอร่อยอยู่นะคะ น่ารับประทาน มื้อนี้ก็กินได้ มื้ออื่นก็กินได้ มื้อแลงก็กินได้ เอาตากแดดไว้ เข้าตู้เย็นบ่ได้ มันนานเป็น อากาศมันหนาว ห่อไม่สวยแต่อร่อยนะคะนี่ ยายาอยากเอามาอวดพี่น้อง น่ากินน่ารับประทานแล้วค่ะ กินได้แล้ว 2 2 4 6 8 4 16 หมก ได้ 16 ห่อ ได้ 15 ห่อ เพิ่นขายห่อ เพิ่นบ่เฮ็ด บ่ห่อใหญ่ดอก เพิ่นขายห่อละ 10 บาท แต่ฉันเฮ็ดห่อใหญ่ นี่เป็นการปรุงอาหารไว้กินโดนๆ ไว้กินหลายมื้อ ถ้าทอดหน้านี่มันนั่น ถ้ากินบ่เบิดมันอมน้ำมันเนาะพี่น้อง อากาศมันเย็น ทอดร้อนๆ กินเลย นี่ก็จิ้มปิ้งไฟพี่น้อง